ต่อกันที่ SF9 ก่อนที่จะไปจบด้วย Stray Kids
ได้
ไม่รู้จักวงนี้
อ่ะ
เคยได้ยินชื่อไม่รู้จัก
อืม เคยได้ยินชื่อเหมือนกันแล้วไม่รู้จัก
อืม งั้นเราจะมาดู
อืม
วันเนี้ย
ถือ
จะเห็นหน้าครั้งแรกแล้วก็
ใช่วันนี้คือจะเห็นหน้าครั้งแรกเหมือนกัน
เอ้าเราที่ดู introduction ไง
ตอนไหนอ่ะ อ๋อตอนเปิด
อีเหี้ย
KINGDOM อันแรกเหรอ
เอ อ
จำไม่ได้แล้วไงจำไม่ได้แล้วอะ
อืม
นี่ไม่ได้ดูอันแรกอะ
อ่ะ อ่ะไม่กูบอกก่อนนะ คือเป็นวงในแบบก็คือสูงร้อยแปดสิบขึ้นทุกคนไอ้สูงเฉลี่ย คือทุกคนเดินเข้ามาแล้วหรือว่าตอนที่เอเดมันเดินเข้ามาทุกคนทำหน้าแบบ อะไรอย่างเงี้ยยิ่งฮงจุงก็คือตัวเล็กไปเลยนึกออกไหมเฉลี่ยคือร้อยแปดอ่ะ
ไม่อยากเปลี่ยนผัว
มีคนเกือบร้อยเก้าในเนี้ย
อืม
แล้วก็คือ introduction แต่เป็นสูทใส่สูทกันมาทุกคน
อุ้ยเปิดเลยร้อยแปดสิบอ่ะ อยากดูแล้ว
อ่าเริ่ม
โอ้โห
โอ๊ยต้องดูแล้วปะ
วอนบินปะวอนบินปะ
ต้องดูแล้วปะ มึงมึงรู้จักชื่อได้ไง
วอนบินคือใคร
คือว่าเอ้าโบเดียวไง
ไม่รู้อะ
ยูชื่ออะไรวะบินบินน่ะ
เอาล่ะ
ยูบิน
ไม่ใช่ search กาโมล่าชื่อไอจีอ่ะ
โคโมโรล่านะ
สักอย่างอ่ะ
ไม่มีเขาไม่ได้อยู่ SF9 มึง
อ้าวเหรอ
เขาเป็นศิลปินเดี่ยว
อ้าวเหรอ
อืม
หน้าเหมือนมากแล้วสูงด้วย
สัตว์
คนนี้ก็เหมือนเรา
โอ้ยอะไรคือเหมือนหล่อ
เงาไงมันยังเห็นหน้าไม่ชัด
ว่าเหมือนกันนะ เอาจริง
ข้างหลังคือกระจกหรือเต้นกับเพื่อนอะ
ไหนวะ
ไม่อยากรู้ไงเพราะว่าจังหวะมันดี เออใช่โอ้โห
ชุดแบบราชนิกูลเนาะโอ้ย
เออสูงจริง
กูบอกแล้ว อืม
อยากให้กระจกแตกเลย
อืมให้แต่กับมีอะไรแหละ
แตกเอฟเฟกต์
คนเนี้ยหล่อว้ายอยากเป็นแบ็คอะ
เอ๊ะว่าคนนี้หล่อเนาะอินซอง
อุ้ย
อืม
Jealous.
อุ้ยชื่อแทยังอ่ะ
แต่คนนี้ feel ดีจริง
คนนี้จะสูงเวอร์เลยอ่ะ อ๋อสูงจริงด้วย
เนี่ยคนเนี้ยหล่อ คนนี้หล่อมาก คนนี้หล่อมาก
ดาวอน
พี่ดาวอน
ชื่อดาวอนโอ้ย
ดูดีหล่อมาก
อืมกูชอบคนเนี้ย
ใส่ผ้าสีแดงแทนเลือด
โอ้โห
ผู้คนนี้ก็หล่อ
อืม
คนนี้ feel ดีจริง
อืมเลิศเฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้เฮ้ย
ผู้คนนี้ก็หล่อ ทำไมเพิ่งเห็นหน้า หูหล่อมากหล่อมากหล่อมาก
แจยุน อ่ะ ยองบิน อืม
คนนี้หน้าเหมือนใครสักคนเลย
แล้วใครล่ะ
เหมือน
ไปไหนอ่ะ ขึ้นบัลลังก์เหรอ
เหมือนปราสาทสีเลือดเนาะปราสาทสีแดงไหม
สีเลือดแหละ
อืม
อุ้ยอุ้ยอย่าอย่าเป็นขาวดำสิอยากดูนะ ไม่จบ
จบ
อ๋อจบตกใจ
เหมือนพวกแดนเซอร์เป็นมารอะไรอย่างงี้ป่ะ
จบจบจบอ๋อนี่ไงเดี๋ยวชีซูมหน้า แต่ไม่ขึ้นชื่อแล้วนะ
คนนี้หล่อมาก
หูคนนี้หล่อจริง
ก็คนที่จบเมื่อกี้ปะ
คนที่เดินกลับไปคนสุดท้ายเมื่อกี้
สับสนตอนแรก
นี่คนที่กูบอกไม่ออก
อืม
เขาไปหาคนสูงๆมาจากไหนวะ
น่าดิ
นักบาสแหละ
แล้วก็มาเรียนร้องเรียนเต้นไหม
เออค่อยมาเรียน
ดี
ไม่แต่กูว้าวเพราะว่า
เอามาม่วงใหม่อ่ะ
กูว้าวเพราะว่าช็อตแรก เออ introduction มันเป็น
เดินออกมาแล้วว้าวเหรอ
เอาเอาก็ได้
ไม่ intro in introduction เป็นสูตรไง
อืม นี่ว่าว้าว ก็ดีสำหรับการดูครั้งแรกนะ ก็ดี
อืมอืมยังไง
เลยเลย
อ่า
จริงๆเลยเลย
อืม
อืม
แต่ที่ดูครั้งแรกก็ก็ก็ดี
เพราะว่าอะอย่างบางวงอ่ะเห็นแล้วว่าเขาจะสื่อถึงอะไรแต่วงนี้ยังดูไม่ออกเพราะว่าตอนแรกมาเป็นราชนิกูลปุ๊บเอามีน้ำมีทะเลเริ่มงงมีกระจกกระจกยังเข้าใจนอกนั้นก็งงละแล้วก็เห็นแบบไปไปมาแดนเซอร์เหมือนแบบเป็นพวกมารเกาะกินอะ
อืม อ่ะไม่กูถามคือว่าพูดไงดี คือหรือว่า อันนี้ไม่ได้คือจะพูดว่าไม่ได้จะเปรียบเทียบแต่กูกำลังจะเปรียบเทียบมึงเข้าใจปะแค่จะ
อืม
compare เฉยๆว่า คิดว่า ATEEZ อ่ะมันคอนเซปต์ชัดเกินไป หรือเปล่าหรือว่าชัดเกินไปกว่าวงอื่นหรือเปล่า มันก็เลยด
มันเป็นมันก็ต้องเป็นูที่พวกเขาที่เขาจะต้องสื่ออะไรให้คนดูว่าแบบ
นี่ว่าไม่ชัดเพราะว่า เอ้ยไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ว่าไม่ชัด ไม่ไม่ชัดเกินอะไรนะ
โอ้
มึงมึงเรียบเรียงในหัวก่อน
อืมไม่ไม่ได้ชัดเกินไป นี่ว่าชัดชัดแล้ว ชัดโอเคแล้ว ของเอทีนะ
ไม่ใช่คือที่กูจะพูดก็คือหมายถึงว่า
ชัดก็วงอื่น
คือวงอื่นอ่ะกูดูไม่ออกว่ามันสื่อถึงอะไรมึงเข้าใจกูป่ะ
สำหรับเนี่ย อย่าง The Boy ดูออก B2B ดูออก
ๆอืม
อืม
อืมอืม
แต่เนี้ยยังด้วยพอมันเป็นภาษาไม่ใช่ภาษาเราด้วยแหละ มันก็เลยแบบ
วงอื่นเป็นภาษาเราเหรอ
ไม่ คือพอมันไม่ใช่ภาษาเราอะมันก็จะยากขึ้นในการเข้าใจไง แต่วงอื่นอะมันดันทำให้เห็นไง
อืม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 
แต่เนี้ยพอพยายามดูภาพแล้วอะมันยังไม่เข้าใจ แต่โดยรวมอะคือหล่อเสียงดี
กูเกลียดหน้ามันอะรอ
หล่อเสียงดีเต้นดี
อืม
ก็คือเหมาะที่จะมารายการนี้ โดยรวมอะคิดว่าเหมาะ
อืมอืม
เพราะว่าเอาพูดตรงๆนะตอนแรกตอนแรกก็คิดว่าเฉยๆกับ SF9
อืม
ที่มารายการเนี้ย
ก็กูก็ไม่เวลาดูรายการก็ไม่ได้ไปเปรียบเทียบกับใครหรอกก็เปรียบเทียบกันแค่ในรายการอ่ะพอมันเห็นในรายการที่มีคนทำดีกว่าก็
เออ อ่ะก็ตามตรงก็ตามตรงแต่นั่นแหละก็คือพูดตรงๆก็คือยังไม่เคยฟังเพลงเขาเลยเพราะว่า
มันก็เฉยๆอ่ะก็ตามตรง
ไม่เคยฟังเหมือนกันครั้งแรกที่ดู
เออ
ไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีพวกกูเรียงผิดเองพวกกูเรียงผิดเอง
มา
ไม่กูว่า SF9 สุดท้ายกูเดานะว่าน่าจะเป็น B2B แล้วก็ Stray Kids แล้วก็ SF9 ไม่ก็แล้ว ATEEZ ปิด
อันดับเหรอ
เดาเออ
หมายถึงเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าอันดับในการแสดงเฉยๆ
อ๋อ
แต่ว่าผลนะเนี่ยเดี๋ยวกูต้องไปโหวตเนี่ย
ผลออกพรุ่งนี้เหรอ
เขานับที่โหวตอย่างเดียวใช่ปะ
ไม่มันจะมีแบ่งแบบหูแบ่งเยอะอะแบ่งเป็นเหมือนแบบเออยอดวิว
คะแนนพิเศษอะไรเงี้ยเหรอ
คือดงบังก็พูดแต่กูก็ดูข้ามๆอะเหมือนแบบสมมติมีร้อยเปอร์เซ็นต์คะแนนโหวตยี่สิบเปอร์เซ็นต์คะแนนยอดวิวเท่านี้เปอร์เซ็นต์แล้วอะไรอย่างเงี้ยอีกอะกรุบกริบอะ
อายที่เรามาดู
โอ้ยสุดท้ายแล้วนะบอกลาดิ
บ๊ายบาย